พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับ มาดูการปราศัยของคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับ หลังจากที่ ไปพักผ่อนกับลูกสาว แล้วก็กลับมา แถลงการ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ คุณพิธา กล่าวจะเรียกว่ากล่าวสุนทรพจน์ก็ได้นะ วันนี้ชัดเจนแล้วว่าองคาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมด ไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยเอาเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 มาเป็นเงื่อนไขข้ออ้าง แต่การที่ผมไม่สามารถเป็นนายกได้ไม่ได้หมายความว่า ความหวังของพวกเราในการเปลี่ยนแปลงประเทศจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การที่ผมได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่คือการจัดตั้งรัฐบาลตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่ต้องการเปลี่ยนขั้ว พลิกข้างหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของขั้วรัฐบาลเดิม พิธาเป็นหรือไม่เป็นนายกไม่สำคัญ พรรคก้าวไกลเป็นหรือไม่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่สำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงของประชาชน 27 ล้านเสียงที่ออกมาแสดง ที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้งต้องมีความหมาย พรรคก้าวไกลพร้อมสนับสนุนพรรคอันดับ2คือพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ ตราบใดที่เรายังจับมือกันแน่นการสืบทอดอำนาจของกลุ่มขั้วอำนาจเดิมจะไม่มีวันสำเร็จ ขอให้ประชาชนอย่าหมดหวังประเทศไทยวันนี้เดินมาไกลและจะไม่มีวันถอยกลับ เราจะไม่ปล่อยให้พวกเขาหมุนเวลาพาประเทศกลับสู่อดีตอีกต่อไป พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล นี่คือการส่งสัญญาณถึงประชาชน และส่งสัญญาณถึงพรรคเพื่อไทย นะ คำว่าองคาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมทั้งหมด ถ้าพรรคเพื่อไทย ไปดึงพวกนั้นมาก็ถือว่าพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมทั้งหมด8พรรค ยกเว้นพรรคก้าวไกลกับพรรคเป็นธรรมพรรคร่วมทั้งหมด6พรรค ก็คือองคาพยพฝั่งอนุรักษ์นิยมด้วย และการที่พรรคเพื่อไทย ตราบใดที่เรายังจับมือกันแน่น การสืบทอดอำนาจของกลุ่มขั้วอำนาจเดิมจะไม่มีวันสำเร็จ ถ้าจับมือกันแน่น แต่ดูแล้วในการแถลงข่าว เมื่อวานนี้ มันเป็นการเตรียมกันมาหรือเปล่าเป็นการส่งลูกกันมาหรือเปล่า และการสัมภาษณ์ที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมอชลน่านแต่หมอชลน่านพูดอะไร ก็พูดไปเพราะหมอชลน่านไม่ได้มีอำนาจ ในพรรคเพื่อไทย แค่เป็นหุ่นเชิด คุณภูมิธรรมนี่เดียวตัวจริงก็มาพูดส่อนู่นส่อนี่พูดตำหนิพรรคก้าวไกล แล้วก็โยนมาให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดไปอ้าง อยู่บนเรือจะตายหงตายห่า ผมจะบอกให้ไอเรือที่ว่ามีคนแก่คนหนุ่มคนหาเหวอะไรที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ว่านะ เราจะต้องเสียสละ ไอเด็กแล้วก็ให้ผู้ใหญ่อยู่รอด สำหรับผมนะมีสองประเด็นนะ ถ้าคำถามนี้นะ ผมก็ต้องให้ผู้ใหญ่ตายหมดและให้เด็กอยู่รอด เพราะผู้ใหญ่แม่งแก่แล้วก็จะตายหงตายหาแล้ว ขึ้นฝั่งมาก็ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ นะ คนพิการก็พอได้เพราะคนพิการก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ ก็ยังไปสร้าง อะไรได้ คือถ้าต้องเสียสละก็คือไอ้พวกแก่ๆควรเสียสละ เพราะมึงไม่ขึ้นเรือ มึงไม่ขึ้นฝั่งมึงก็ต้องตายอยู่แล้วป่ะ นะ อันที่สอง ก็ล่มเรือตายแม่งทั้งหมดเลยตายหมู่ไปเลย8 พรรค จะเสียสละทำไมวะคำว่าเสียสละก็คือเสียสละ ให้พรรค ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านและเสียสละให้พวกมึงนะมีอำนาจเชิดหน้าชูตาเป็นนายกรัฐมนตรีเชิดหน้าชูตาเป็นรัฐมนตรีอย่างนั้นหรือ และพวกฝ่ายนั้นมันเป็นฝ่ายร่วมรัฐบาลมันเป็นฝ่ายที่ ไปร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลที่มาจาก สืบทอดอำนาจเผด็จการ ไปอยู่นั้นภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไปอยู่ แล้วพวกมึงเนี่ยจะไปร่วมกับพวกมันเหรอ ว่าพวกมันตั้งรัฐบาลไปสิ188ก็ตั้งไปเด็ มึงก็อยู่อย่างนี้ก่อกลุ่มกันอยู่อย่างนี้เด็มึงเป็นรัฐบาลไปก็อยู่ได้ไม่กี่เดือนพอมีประชุมเรื่องงบประมาณหรือประชุมอะไรทั้งหลายแหละก็โหวตตก รัฐบาลก็ต้องลาออก ถ้าเกิดมารวมกันให้พลเอกประวิตรเป็นนายกก็เป็นไปท่านก็อยากเป็นอยู่แล้ว5 เดือน6 เดือน พอมีประชุมปุ๊บ แพ้ท่านก็ลาออกหรือยุบสภาก็ได้ ลาออกไปก็ให้คุณอนุทินมาเป็นต่อ มาเป็นอีก3 เดือน6 เดือนก็ลาออกไป เสร็จปุ๊บ ก็ดึงพลเอก ให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่เป็นต่อ3 เดือน6 เดือนก็ลาออกไปแล้วก็ให้วราวุธเป็นต่อ จะได้ตระกูลนี้จะได้เป็นพ่อเป็นนายกแล้วก็ลูกเป็นนายก เสร็จปุ๊บ แล้วก็วนมาถึงพลเอกประยุทธ์ ก็คือเป็นกันไปเลยคนละ 2-3 เดือนนี่แหละเป็นนายกแม่งทุกคน ทันอย่างนั้นแหละ สุดท้ายพอมันเป็นครบกันหมดแล้วมันก็ยุบสภามีการเลือกตั้งใหม่สวก็หมดวาระพอดี คราวนี้ละมันละมึง มัน ให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลก็ยุบไปเขาจะมีพรรคใหม่ขึ้นมาอีก ชื่อใหม่ กรรมการบริหารชุดใหม่แข็งแรงกว่าเดิม และไม่ต้องกลัวหรอกครับ250เสียงอัพแน่นอนสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พรรคเดียวจะบอกให้ นึกออกมา ถึงตอนนั้นเขาจะรวมกับ8พรรคนี้ไงมึงก็อดเปรี้ยวไว้กินหวานไม่ได้หรอวะ พรรคก้าวไกลเขาให้เกียรตินะพรรคเสรีรวมไทยได้เสียงเดียวนะเขายังจะให้รัฐมนตรีเลยนะ มึงยังจะไปอยู่กับพรรคฝ่ายนู้นเหรอ ที่ท่านด่าพลเอกประยุทธ์ แสดงว่า ท่านด่าเล่นๆเหรอ ด่าแบบสนุกสนานเหรอ ท่านจะยังไม่รวมกับพวกเขาได้เหรอ เวลามีผลประโยชน์ชาติแท้ก็ออกมาแล้วก็อ้างชาติบ้านเมือง คุณเศรษฐาก็อ้างว่าประเทศไทยต้องไปต่อ มึงจะรออีก8 เดือน9 เดือนไม่ได้เหรอมึงรอมาได้แล้ว9 ปีอะ ทำไมต้องรีบเร่งรีบร้อนอย่างนี้วะมึงอย่าอ้างประชาชนเลย จะบอกให้ นะ เริ่มเห็น สันดานกันแล้ว ตอนเนี้ยตอนแรกก็8พรรคโอ้มาจับมือจับทำส้นตีนอะไรกันที่หลังอย่าจับนะไปรูปหัวใจหัวใจส้นตีนอะไรกันที่หลังอย่าทำนะ จะบอกให้ ไอ้พรรคการเมืองแม่งก็เหมือนกับหนุ่มสาวคู่รักผัวเมียเนี่ย แสดงออกสื่อมากเท่าไหร่อ่ะ แม่งไม่ใช่ของจริง ทำเป็นรักกันกอดกันลงเฟซลงโซเชียลไม่ใช่ของจริงไอ้พวกนี้เตรียมจะเลิกกัน ไอ้คนที่เขารักกันจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องมาประกาศให้ใครรู้หรอกว่ากูรักกันผัวเมียละ นึกออกปะ เหมือนกันไม่ผิดอะไรตรงไหน คิดดูดิ จับมือกันมา8พรรคอยู่ๆจะถีบพรรคก้าวไกล แม่งไปพรรคเดียวอ่ะ ดีนะพรรคเป็นธรรมแม่งเจ๋งอ่ะแม่งโคตรน่านับถือน่าศรัทธาไอ้คนคนนี้แม่งเก่ง แล้วแม่งมีอุดมการณ์จะบอกฮะ มันเป็นความหวัง ไอ้คนคนเนี้ย เผลอๆตั้งพรรคใหม่เนี่ยให้ไอ้คนเนี้ยแม่งเป็นหัวหน้าพรรคก็ได้เลย ไอ้พรรคเป็นธรรมเนี่ย ไอ้สสพรรคเป็นธรรมเอาจริง แม่งมันแน่ๆเลย นะ อ่ะแล้วกันผมจะสรุปตรงนี้ว่า ถ้าเกิดไปดึงพรรค ไหนก็ตามสักพรรคหนึ่ง มาเป็นแม้แต่พรรคของคุณ วะอะไรนะ พรรค ชาติพัฒนากล้า คุณสุวัฒน์ ใช่ไหมลิติพลบอุตส่าห์ไปรวมกันเป็นพรรคภาคกล้าไม่ได้เรื่องแล้วกลับมาเป็นพรรคชาติพัฒนาอย่างเดียวอย่างเก่าดีกว่ามั้ง กรก็ออกไปแล้ว นะก็ไม่ต้องร่วมหรอกครับอยู่แม่งอย่างเงี้ย ยื้อแม่งไปอย่างเงี้ย เป็นประกาศให้โลกรู้ว่าเราแม่งกลุ่มประชาธิปไตยเว้ย ประชาชนเขาอยากเห็น กลุ่มฟูฟ่าประชาธิปไตยที่แอบอ้างว่าไอ้นั่นเป็นอนุรักษ์นิยมไอ้นี่เป็นประชาธิปไตยสรุปแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นอนุรักษ์นิยมทั้งสิ้นถ้าเกิดมีการแตกแถว ไป นะ แต่บ้านเมืองก็จะชิบหาย ม็อบก็จะทั่วบ้านทั่วเมืองมันจะเกิดกาลียุคขึ้น หลังจากนั้นรัฐบาลก็จะมาทำการรัฐประหาร ไม่ใช่รัฐบาลทหาร แล้วก็ เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมอย่าเพิ่งเอียนนะ ก็จะพูดแม่งไปเรื่อยๆ เรื่องนี้แหละครับ มาซื้อกระถางผมด้วยกระถางแคนตัสนะครับอันนี้เป็น ถ้วยกาแฟ แล้วมาประดิษฐ์ประดอยใบหนึ่งใช้เวลา3ชั่วโมงนะครับขายใบละ190 บาท3ใบ490 บาทรวมค่าส่งด้วย แล้วท่านที่จะบูชาพระพุทธิราชรุ่น666ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่นะใกล้หมดแล้ว ติดต่อกับผมได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็โทรศัพท์ เบอร์ ID ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับ ถ้าจะสนับสนุนผมไปสู้คดีวันที่8สิงหาคดีที่ศาลอาญา ทน ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน ท่านเข้าที่ดูอยู่ในช่อง Facebook ก็เข้ามาดูในช่อง YouTube ด้วยดูในช่อง YouTube ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยกดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วย นะครับ ขอให้ ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน